นะครับเดี๋ยวเรามาดู อันนี้ก่อนฉีดนะนี่เช็ดก่อนเลยนี่เช็ดเช็ด ก่อนฉีดเดี๋ยวมาดูกันว่าใบใบล่าง จะเปียกกันสักแค่ไหน
คุณมียาฆ่าแมลงหมดแล้ว กรุณาลงจอดและเติม
เรามาดูกัน
หยุดชั่วคราว ไม่มียาฆ่าแมลงอีกต่อไป
นี่ครับใบล่าง เมื่อกี้ที่จากเช็ดแห้งๆ นี่นี่ใบล่างนะครับไม่ต้องห่วงครับว่าใบบนจะเปียกแค่ไหน